สวัสดีครับ nasherrysmarthome นะครับ คลิปนี้จะเป็นวิธีการเพิ่มข้อมูล User ให้กับ Smart Doorlock รุ่น G02 นะครับ วิธีการก็คือคนที่เป็นแอดมินนะครับ เข้าสู่โหมด Setup โดยการกดปุ่มสี่เหลี่ยมครับ
Please input administration.
จากนั้น Verify Admin นะครับ จะเป็น PIN Code ก็ได้ หรือว่าเป็นลายนิ้วมือก็ได้ของแอดมินนะครับ
Managed user, press 1.
กด 1 เพื่อ Manage User ครับ
Add user, press 1.
Add User กด 1
Add administration, press 1.
ถ้าเกิดต้องการ Add User กด เบอร์ 2 นะ
Add yes, press 2.
ครับ
User ID 0 0 2. If add, please input your password, fingerprint, soul, card.
โอเค ผมจะลอง Add นิ้วนี้นะครับ นิ้วชี้ด้าน ซ้าย
Please input the same fingerprint.
เอียงซ้าย เอียงขวา
Please input the same fingerprint.
ได้นะครับ
Succeed. You can input continuously.
เพียงเท่านี้ก็จะสามารถ
Press star for quit.
add user ได้เรียบร้อยครับผมกด star เพื่อย้อนกลับ
Add administration.
นะครับ
Press add user. Press 1. Managed user. Press 1. Exit.
โอเค ลองมาทดลองกันดูนะครับ กดล็อก โอเค ก็สามารถปลดล็อกได้นะครับ ขอบคุณครับ